เมื่อวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2565 เวลา 7 นาฬิกาที่ผ่านมา ณ บริเวณหน้าศาลากลาง หลังเก่า ตำบลบางปรอก อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี นายณรงค์ศักดิ์ โอสถธนากร ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วย นางจินจนา โอสถสถากร นายกเหล่ากาชาด จังหวัดปทุมธานี นายพิษณุ ประภาธนานันท์ นายอำเภอเมืองปทุมธานี พลตำรวจตรี พงษ์สวัสดิ์ หานสวัสดิ์ นายกเทศมนตรีเมืองปทุมธานี นางสาวธนิยา ในพินิจ หัวหน้าสำนักงานจังหวัดปทุมธานี นางสาวทินัท สมบัติสิริ วัฒนธรรมจังหวัดปทุมธานี เหล่าข้าราชการและประชาชนได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง พระสงฆ์จำนวน 89 รูป เนื่องในวันปีใหม่ ปีพุทธศักราช 2565 เป็นการทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยมีพระครูปทุมวรคุณ เจ้าอาวาสวัดหงส์ปทุมาวาส ปาฐกถาธรรมค่ะ ซึ่งในวันขึ้นปีใหม่ทุกปีนะคะ ประชาชนได้เตรียมข้าวสารอาหารแห้ง มาใส่บาตรพระสงฆ์ที่มารับบาตรเพื่อเป็นการร่วมเฉลิมฉลองในการก้าวสู่ปีพุทธศักราช 2565 ด้วยความเป็นสิริมงคล เพื่อสืบสานตามขนบธรรมเนียมและวัฒนธรรมไทยค่ะ